พ่อค้าแม่ค้าพร้อมแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนสองเข็ม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนค่ะ ที่พระตำหนักภูพิงค์ มาเที่ยวมาชมได้เลยนะคะ
ถ้าพูดถึงว่าการจะเปิด การท่องเที่ยววันที่หนึ่งทั่วประเทศ คือหมู่บ้านภูพิงนี่ ตอนนี้ พูดถึงว่าการฉีดวัคซีนนี่ไปแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ชาวบ้านตอนนี้เขามีความพร้อมอยู่แล้วที่ว่าจะต้องการจะเปิดเพื่อหาเงินให้มีรายได้กันแล้วตอนนี้เพราะว่ามันหยุดมาสองปีแล้ว ก็ขอทางรัฐบาลให้ช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่จะต้อนรับการเข้าฤดูหนาว ที่จะเปิดของเชียงใหม่นี่ตอนนี้ มันจะมีต้องให้แบบเร่งฉีดวัคซีนอย่างเข็มสองเข็มสามต้องเร่ง และการท่องเที่ยวของเชียงใหม่นี่น่าจะต้องเข้ามาดูแล เพื่อจะได้ อ่าเป็นข้อมูลหนึ่งพวกพวกเรื่องรถ อย่างรถรับจ้างรถอะไรอย่างเงี้ยที่นำเที่ยวมันจะมีตัวอักษรของเขาไง ครับ
คือชาวบ้านภูพิงนี้พร้อม พร้อมนานแล้วครับพร้อมที่จะเปิด แต่สถานการณ์โควิดเนาะพระตำหนักภูพิงก็ยังไม่เปิดก็เลย อยู่แบบ safe safe ครับแต่ที่สถานที่อะไรอย่างทุกอย่างมันก็พร้อมที่จะเปิดอยู่แล้ว พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มานี่ก็จะฉีดวัคซีนกันหมดแล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสเหมือนโควิดครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สามเนี่ยยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะส่วนมากเหมือนลูกค้าที่เนี่ยส่วนมากเขาก็มาเขาจะมีโชว์ว่าเขาฉีดสองเข็มหมดแล้ว บางคนถึงสามเข็ม แต่สถานที่ท่องเที่ยวหมู่บ้านอะไรเราก็เตรียมตัวที่จะรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ ใช่ครับก็ระบบป้องกันวัคซีนเนี่ยยกตัวอย่างนะสถานีวิจัยดอยปุยที่เป็นที่พักเนี่ย คนพักเนี่ยเขาก็ต้องโชว์ใบ เอกสารว่าฉีดสองเข็มแล้วทุกครั้งในสถานแบบที่พักนะฮะ แต่ที่สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มีความร่วมมือการตรวจวัดอุณหภูมิและการล้างมือให้สะอาด โดยเบื้องต้น ส่วนมากลูกค้าก็จะโชว์ก่อน ส่วนเจ้าของกิจการเช่นยกอย่างเหมือนร้านเนี่ยผมก็ฉีด ส่วนมากจะฉีดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยังมีทยอยฉีดเรื่อยๆตามนโยบายของเทศบาลหรือของรัฐบาล
แล้วไปหาหลานมายัง อ๋อใช่ใช่ใช่
เท้าที่ปุ้ยสวยตาน่ะ
จิกา
โอ้ ให้มันหายก่อนเถอะ มันหายโควิด กลัว
พร้อมก็มีความพร้อมที่อยากจะเปิดก็
ยังเลยกลัวอยู่ กลัวโควิดอยู่ ถุงมืออีกอันนึงไหนเดี๋ยวมันจิ้มมือน้องนะ
พี่ปุ้ยทำอะไร
เนี่ยใจหนูว่า เหม็นเลยเอาถังไปใจหนู ครับ
อะไร
เนี่ยใจหนูว่า เหม็นเลยเอาถังไปใจหนู ครับ
อะไร
ไอ้สอง